ท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่หน้าพระอุโบสถนะครับของวัดโพธิ์ทองล่าง ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะครับ หลังจากที่ห่างเหินกันมาแล้วนับร้อยปีเลยทีเดียวอย่างเป็นทางการ
ครับ ก็ มีวันนี้มีแฟนรายการติดตามมาด้วยนะฮะ
เยอะครับหลายท่านนะครับที่มาในงานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานที่เปิดแบบค่อนข้างจะโอเพนทีเดียวนะครับ
ครับครับ ฮะ ครับ
และตอนนี้เนี่ยภายในนั้นก็เกจิอาจารย์ก็เข้าไปภายในพระอุโบสถประกอบพิธีกรรมแล้วนะครับก็
อืม ก็เมื่อกี้มีหลวงปู่เก๋
หลวงเก๋อายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับหลวงปู่เพิ่มนะครับวัดป้อมแก้วนะครับ
ครับ อืม หลวงพ่อเพี้ยน
หลวงพ่อเพี้ยนไว้เกิดกฐิน
ครับ
นะครับและยังมีเกจิอาจารย์อีกมากมายหลายๆวัดทีเดียวนะตอนนี้ทยอยกันเข้ามาแล้วก็
มากเลย ครับ
เข้าไปด้านในประกอบพิธีพุทธาภิเษกซึ่งภายในนั้นเนี่ยก็จะมีพระครูพระบดิกาสมพงษ์สารมณโฑซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดโพธิ์ทองล่างนี้ให้การต้อนรับอยู่ภายในนั่นเองนะครับ
ฮะ ครับ อ้าวอาจารย์วิทย์บอกท่านผู้ชมหน่อยเสกอะไร
ครับ วันนี้นะครับก็จะประกอบพิธีเสกนะครับเป็นพระกริ่งนะครับมงคลสิทธิโชคนะครับรุ่นแรกเลยถือว่าเป็นรุ่นแรกอย่างเป็นทางการนะครับของวัดโพธิ์ทองล่างแล้วก็เป็นรุ่นแรกของหลวงปู่เก๋แห่งวัดปากน้ำจังหวัดนนทบุรีนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่มีความสำคัญมากๆทีเดียวและก็รวมทั้งพระปิดตานะครับมงคลสิทธิโชคซึ่งเป็นตามแบบของวัดโพธิ์ทองล่างเป็นพระปิดตาแบบมีกริ่ง
ครับ อือฮึ ครับ ฮะ ครับ อืม ครับ อืม อ่าใช่
นะเพราะว่าต้นแบบจริงๆแล้ว
เคยโชว์ไปแล้วเล็กๆนะฮะเขย่าดูเขย่า
ของของหลวงปู่ศุขเนี่ยก็มาจากที่นี่แหละ
อ่าใช่ครับ
นะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับรวมทั้งตะกรุดนะครับ
อือฮึ
มงตะกรุดมงคลสิทธิโชคนะครับรุ่นแรกของวัดโพธิ์ทองล่างนะครับยังไม่พอนะฮะทาง
ฮะ ครับ
ผู้ร่วมบุญของเรานะฮะทั้งหมดเลยนะครับสามสิบกว่าท่าน
อือฮึ มาไหมฮะวันนี้
วันนี้ก็มาบางส่วนแล้วก็
ครับครับ
จะนำพระชุดนี้นะครับถวายให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าว่าพระปฏิคาสมพงษ์วันนี้นะครับจำนวนทั้งหมดเนี่ยสองหมื่นแปดพันองค์ด้วยกัน
ฮะ ครับ
เพื่อที่จะใช้บรรจุกรุเนี่ย สองพัน องค์แล้วก็อีกจำนวน แปดพัน องค์นั้นก็แจกจ่ายกับสาธุชนที่ร่วมทำบุญในวันนี้
ใช่ใช่
ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นงานใหญ่แล้วก็มีแฟนๆมาหลายท่าน
ครับ หลายท่านฮะ
นะครับมาจากต่างจังหวัดซะด้วย
โบสถ์นี่ดีนะเพราะว่าติดริมน้ำ
ดีมากครับ หน้าน้ำหลัง
หน้าน้ำเออ
วิหาร
ครับ
<laughs> ไม่มีเขานะครับอยู่ด้านหลังถือว่าเป็นทำเลฮวงจุ้ยที่ค่อนข้างเหมาะนะครับแม้ปากทางจะเล็กสักนิดนึงแต่ว่า
<laughs> ครับ อือฮึ ฮะ ครับ
คนก็ให้ความสนใจแล้วก็มาที่นี่กันเยอะทีเดียว
อ่ะวันนี้ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งท่านผู้ชม
ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศภายในกันดีกว่าครับ
ครับดูบรรยากาศ ครับ
สัพพพยธรรมะ ตังกัปปวัตนะสุตังภูพมังคลังภเวปฏิปฏิภายาสัพพสัมปติ
นายกครับนายกเชิญตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะจุดนี่
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต มมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต